ในตอนต้นของพระคัมภีร์มีเรื่องหนึ่งที่ดูประหลาดมาก เราเห็นภาพของอาดัมกับเอวาในสวนเอเดน
และทุกๆสิ่งในสวนนั้นก็ล้วนดีเยี่ยมอย่างที่ควรจะเป็น เว้นแต่ต้นไม้ต้นหนึ่งที่พระเจ้าสั่งห้ามพวกเขาไม่ให้กิน เพราะมันอันตราย และจะทำให้พวกเขาตายได้
แค่นั้นเหรอ แค่ไม่ยุ่งกับผลไม้นี้เราก็สบายแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว ดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ในสวนนี้มีงูอยู่ตัวหนึ่ง และมันก็เริ่มเล่าเรื่องที่ต่างออกไป มันบอกว่าที่จริงแล้วถ้าเจ้ากินผลจากต้นไม้นี้ เจ้าจะได้เป็นเหมือนพระเจ้า
อาดัมกับเอวาก็เชื่อคำของงูและกินผลไม้นั้น
ด้วยเหตุนี้เอง ความดีในสวนนี้ก็เสื่อมสลายไปอย่างน่าเศร้า แล้วความชั่วร้ายกับความตายก็เข้ามาในโลกที่พระเจ้าได้สร้างไว้อย่างดี
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมถึงมีงูพูดได้ในสวนนั้น เจ้างูนี้คือเป็นตัวปัญหาชัดๆ
ใช่แล้ว นี่เป็นเรื่องที่ประหลาดมาก ที่ประหลาดไปกว่านั้นคือ การที่พระคัมภีร์ไม่ได้บอกเราว่า งูเข้าไปอยู่ในสวนได้อย่างไร หรือเข้าไปทำไม พระคัมภีร์เพียงนำเสนอว่างูนั้นเป็นสิ่งทรงสร้างที่กบฏต่อพระเจ้า และอยากจะทำให้คนอื่นๆสงสัยในความดีของพระเจ้า จนนำพวกเขาไปสู่ทางแห่งความตาย ดังนั้นแล้วไม่ว่างูตัวนี้จะเป็นอะไรก็ตาม แต่มันคือต้นตอความชั่วร้ายที่แทรกซึมอยู่ในโลก และในชีวิตของเราจวบจนทุกวันนี้
แต่ยังมีความหวังอยู่ เพราะในจุดนี้ของเรื่องพระเจ้าได้ให้สัญญาที่น่าสนใจอย่างมากกับอาดัมและเอวา
พระองค์บอกว่าในอนาคตจะมีผู้หนึ่งมาจากพงศ์พันธุ์ของเอวา ชายคนนี้จะมาบดขยี้หัวของงู และทำลายต้นตอแห่งความชั่วร้าย อย่างไรก็ดีในระหว่างการต่อสู้ งูจะกัดที่ส้นเท้าของชายคนนี้
เหมือนกับการตายตกไปตามกันใช่ไหม
ใช่แล้ว นี่เป็นพระสัญญาที่แปลกประหลาดแต่ก็งดงาม แล้วเรื่องก็ถูกค้างเอาไว้แบบนั้น จนถึงเหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลาต่อมา เมื่อพระเจ้าเรียกชายคนหนึ่งชื่ออับราฮัม และตรัสว่าพระพรและความดีงามทั้งหลายจะถูกนำกลับมายังบรรดาประชาชาติทั่วโลกผ่านทางครอบครัวของเขา และเมื่อเราติดตามเรื่องราวของครอบครัวนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะได้พบกับหนึ่งในลูกหลานของอับราฮัมที่ชื่อว่ายูดาห์ เขาได้รับสัญญาว่าจะมีกษัตริย์องค์หนึ่งมาจากเชื้อสายของเขา และทั้งโลกก็จะติดตามกษัตริย์องค์นี้ และพระองค์จะนำสันติสุขและความปรองดองมา จะมีอาหาร น้ำองุ่น น้ำนม และสวนองุ่นมากมาย มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
กษัตริย์องค์แรกที่เราได้พบจากเชื้อสายของยูดาห์นั้นชื่อว่ากษัตริย์ดาวิด ดาวิดเป็นวีรบุรุษ บางทีเขาอาจจะเป็นผู้ที่มาขยี้งูก็ได้
แต่ปรากฏว่าดาวิดเองก็ติดเชื้อบาปเหมือนกันกับมนุษย์คนอื่นๆ เขาไม่เคยได้ขยี้งูนั้น แต่ตรงกันข้าม กลับถูกงูจัดการแทน แต่ถึงอย่างนั้น พระเจ้าก็ประทานพระสัญญากับดาวิดว่า กษัตริย์องค์นี้จะมาจากเชื้อสายของเขาอย่างแน่นอน แต่เมื่อคุณอ่านต่อไปในเรื่องก็พบว่าลูกหลานแต่ละคนของดาวิดต่างเป็นคนที่ใช้การไม่ค่อยได้ พวกเขายอมแพ้ให้กับงู พวกเขาเลือกความชั่วร้าย ติดตามเงินทอง เซ็กส์ อำนาจ และพวกเขายังไปติดตามพระต่างๆด้วย
เรื่องราวเลวร้ายลง พวกเขานำประเทศอิสราเอลให้ตกต่ำลงเรื่อยๆ แล้วจากนั้นอาณาจักรบาบิโลนที่ทั้งยิ่งใหญ่และชั่วร้ายก็เข้ามาจับพวกเขาไปเป็นเชลย
ตอนนี้จึงกลายเป็นว่าพวกเขาไม่มีกษัตริย์ที่จะมาทำให้พระสัญญาสำเร็จได้อีกต่อไปแล้ว
ดูเหมือนแผนการของพระเจ้าจะล้มเหลวแล้ว
แต่ท่ามกลางเวลาอันมืดมิดนี้ ก็มีกลุ่มคนประหลาดที่เรียกกันว่าผู้เผยพระวจนะปรากฏขึ้น พวกเขาไม่ยอมหยุดพูดถึงกษัตริย์ผู้จะเสด็จมา และคอยย้ำเตือนเราถึงพระสัญญาที่ว่ากษัตริย์องค์นี้จะมา พระองค์จะเอาชนะความชั่วร้ายและฟื้นฟูสวนของพระเจ้า ทีนี้มีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งชื่อว่าอิสยาห์ที่บอกกับเราว่าทำไมกษัตริย์องค์ที่ว่านี้จะต้องถูกงูกัด อิสยาห์กล่าวว่ากษัตริย์ตามพระสัญญาจะได้รับบาดแผลที่ว่านี้เนื่องด้วยความชั่วร้ายของมนุษยชาติ และบาดแผลนั้นจะฆ่าพระองค์ แต่จู่ๆหลังจากนั้นพระองค์ก็จะกลับมา อิสยาห์บอกว่าเนื่องจากพระองค์ต้องทนทุกข์จากบาดแผลนี้ พระองค์จึงสามารถเป็นแหล่งแห่งการเยียวยารักษาผู้อื่น
แต่ว่าพันธสัญญาเดิมจบลงโดยที่กษัตริย์ผู้บดขยี้งูที่ทุกคนพูดถึงนี้ยังไม่เคยปรากฏตัวออกมาเลย
นี่คือเหตุผลที่พันธสัญญาใหม่เริ่มต้นด้วยการแนะนำเราให้พบกับพระเยซูชาวนาซาเรต ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงคนทั่วๆไป แต่เป็นผู้ที่จะมาทำให้พระสัญญาโบราณนี้สำเร็จ
ใช่แล้วเราได้เรียนรู้ว่าพระองค์เป็นเชื้อสายของดาวิดของยูดาห์และของอับราฮัม
พระองค์เดินทางไปทั่วอิสราเอลเพื่อประกาศว่าความดีงามแห่งแผ่นดินของพระเจ้านั้นมาถึงแล้ว และพระองค์ก็เริ่มเผชิญหน้ากับผลลัพธ์จากความชั่วร้ายของมนุษย์ ด้วยการรักษาพวกเขาด้วยการอภัยบาปผิดให้กับพวกเขา
ผู้คนมากมายก็เริ่มเชื่อว่านี่แหละคือกษัตริย์ในพระสัญญา
แต่พระเยซูก็เริ่มบอกกับสาวกคนสนิทของพระองค์ว่า พระองค์จะเป็นกษัตริย์และนำสันติสุขมา ด้วยการรับเอาผลจากความชั่วร้ายทั้งหมดของมนุษย์มาไว้ที่พระองค์เอง
แผลมรณะจากงูกัด
ใช่แล้ว ดังนั้นจึงดูเหมือนกับว่างูได้รับชัยชนะไปแล้ว ที่จริง เรื่องนี้จะกลายเป็นโศกนาฏกรรมทันที หากไม่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถัดไป พระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย
และตอนนี้พระเยซูก็มีอำนาจเหนือความชั่วร้ายและความตาย
ดังนั้นเรื่องราวที่เหลือในพันธสัญญาใหม่จึงเกี่ยวกับการบอกว่าฤทธิอำนาจเหนือความชั่วร้ายและความตายของพระเยซูนั้นมีพร้อมให้กับเราแล้ว เพื่อเราจะเริ่มต้นเผชิญหน้ากับผลของความชั่วร้ายในชีวิตของเราได้
แต่ถึงอย่างนั้นความตายและความชั่วร้ายก็ยังเป็นปัญหาจริงๆในโลกรอบตัวเรา
ดังนั้นเรื่องราวในพระคัมภีร์จึงจบลงด้วยการบรรยายถึงอนาคตที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาและปิดฉากจบเรื่องนี้ลง พระองค์จะทำลายงูจนสิ้นซาก และรื้อฟื้นความดีงามแห่งสวนขึ้นมาบนโลกใบนี้อีกครั้ง